สวัสดีครับ สวัสดีกับวัน เดือนพฤษภานะครับ เดือนนี้เดือนพฤษภาแล้ว วันที่เก้าพฤษภาครับ ก็ มาถ่ายอ้อยด้านหลังนี่ครับที่ปลูกไว้ ก็ประมาณสามเดือนนะครับสามเดือนได้แล้ว ก็มาดูมันไม่ได้น้ำได้อะไรครับมันก็เลยแห้งๆแบบนี้ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อสิบ สิบโมงเศษๆนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูเวลามันแดดมันส่องใบเหี่ยวใบห่อนะครับมันก็ ประมาณนี้ครับผม ซึ่งจะมาข้อเปรียบเทียบนะครับว่าอ้อยอะไรที่ว่ามัน มันขึ้นในสภาวะที่แห้งแล้งได้ดีนะครับ ซึ่งผมก็มีถังน้ำอยู่แต่ก็นานๆมาลดทีนึงไม่ได้ลดบ่อยบริเวณเนี้ย ก็แถวนี้ก็คือแถวนี้นะ คือ เออ นี่ครับดูกอที่ว่ามันสดๆใหญ่นิด อันนี้คือ เก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ด นะครับพิจิตร เก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ด นี่ครับสภาพกอสามเดือนนะครับ สามเดือนเศษๆเออตรงนี้ ตรงนี้ก็แห้งแล้วแถวนี้ก็คือ แรงนะครับอันนี้ก็แรงหน่อย อันนี้คือมาฮัวฮูล่าครับแดงมาฮัวฮูล่า ที่มันใบมันเหี่ยวหมดเลยครับแดดมันส่องใบแห้งหมดเลย ก็รดน้ำนะครับสามวันสองวันสามวันรดทีหนึ่งก็ก็ยังไม่ไหวนะดู ส่วนไอ้แถวนี้ แถวนี้คือ อาร์ เค ครับ อาร์ เค ศูนย์สาม นะครับ อาร์ เค อ้อย อาร์ เค นี่ครับสภาพมัน ซึ่งแล้วก็แถวนี้ สายน้ำผึ้งใต้ครับนี่สายน้ำผึ้งใต้สองแถวนี้สายน้ำผึ้งใต้ นี่ครับสภาพมันดูนะครับยอดใบห่อหมดเลยตอนแดดร้อนนะ แต่ก็คงไม่ตายแล้วครับแต่ฝนจะทันฝนมาหรือเปล่าไม่ทราบนะทีนี้เราก็ค่อยมาลดเอาน้ำอ่ะ อาทิตย์ละครั้งก็ยังยังดี ส่วนแถวนี้ ขาวไต้หวันครับขาวไต้หวันก็เป็นอ้อยต้องการน้ำเยอะครับพอมันโดนแดดโดนอะไรแรงๆมันก็ ใบเหลืองใบอะไรหมดนะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็เป็น สายน้ำผึ้งใต้ครับ สลับกันไปมั่วหมดผมปลูก แล้วก็มาดูแถวนี้อันนี้ก็คือ นะครับแถวนี้ อันนี้คือสุพรรณบุรีหนึ่งครับนี่สุพรรณบุรีหนึ่งก็โอเคนะ แต่กอเยอะดี กอค่อนข้างจะแบนๆออกมานะครับ กอค่อนข้างจะแบนๆออกมา หน่อเยอะแยะนะครับ ส่วนทางนี้ก็เหลืองหมดแล้วครับอันนี้โซนนี้ครับโซนนี้ผมปลูกอันนั้นหมดเลยครับโซนนี้บริเวณนี้ปลูกเอ่อ เอ่อสิงคโปร์เหลืองสิงคโปร์โบราณครับวิคั้นน้ำเองครับเนี่ย ปลูกไว้อยู่ประมาณสักสองสามร้อยกอได้นะครับ ซึ่งมันก็แห้งมากเลย ซึ่งถ้าเราจะปลูกถ้าน้ำน้อยๆผมดูแล้วจะปลูกได้ดีนะก็มีอยู่ อันนี้ครับ สุพรรณบุรีหนึ่งนี่หนึ่งละ ข้อสองก็คือนี่ครับ สายน้ำผึ้งแดนใต้นี่ครับทนดีทนแรงนะครับ สายน้ำผึ้งใต้นี่ก็พอทนแรงแต่แต่ไม่ชอบร่มนะครับสายน้ำผึ้งใต้นะถ้าอยู่ใต้ร่มเงาแล้วไม่ ไม่ค่อยดีแล้วก็นี่ครับ พิจิตรเก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ดนี่ตัวนะครับคือมันงามมันพุ่งได้นะครับแม้แต่แรงๆหน่อย ส่วนทางนี้เป็นอ้อยอ้อยดำครับดูปลูกอ้อยดำไว้มัน มันไม่ได้เรื่องเลย ก็เป็นเหลืองๆส่วนตรงนี้ อันนี้ก็เป็นอ้อยเขียวยักษ์ครับ เขียวยักษ์มีอยู่ประมาณสิบสิบสองกอ เขียวยักษ์ก็ไม่ได้น้ำไม่ได้นั่นก็ไม่ใหญ่ดำไม่ใหญ่ครับนี่โยนมาปลูกมาต้นแรงแล้วนี่ปลูกมาห้าเดือนแล้วก็ได้แค่เนี้ย ซึ่งไม่ไม่ใหญ่ไม่โตเพราะตรงนี้เช้าๆมันเงาเงาต้นไม้มันจะบัง มันก็คงได้นู่นนะตอนช่วงฝนนะครับแต่ช่วงเนี้ยดูแล้ว ไม่ไม่ไม่เหมาะครับที่จะปลูกแถวกับของผม เดี๋ยวก็ผมก็ทดปลูกไว้เพื่อทดลองทดสอบอะไรนะครับ เออส่วนด้านในนี้ก็เห็นไหมครับ เออดำหยวนเจียงดำไต้หวันนั่นแหละครับ ก็เหลืองหมดเลยใบเหลืองใบออกเหลืองไปหมดเลย ไม่ไม่เหมาะครับไม่เหมาะกับบริเวณนี้ มันต้องน้ำเยอะๆจริงๆอ่ะแล้วก็บริเวณที่ดินอุดมสมบูรณ์นะครับถึงจะปลูกดี ก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่งครับก็คือเขียวลาวครับที่ปลูกแล้วดีนะครับในสภาพดินสภาพอากาศแบบเนี้ย อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือเขียวลาวนะครับพุ่งได้นะครับ นี่ปลูกไว้ปนๆกันอ่ะ แต่เราจำได้ไงเราปลูกอะไรไว้ตรงไหนอ่ะ แถวนี้ก็เป็นอ้อยของเขียวลาวครับก็ได้อยู่เขียวลาวก็ได้ ถึงสภาพภาวะแล้งแล้งแห้งๆเนี่ยนะ เออผมแนะนำให้ปลูกเนี่ยครับหนึ่งเอานี่ก่อนเลยนับหนึ่งเขียวลาว เอ่อสองเก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ด นะครับ สามสายน้ำผึ้งแดนใต้ครับ สี่ก็สุพรรณบุรีหนึ่งครับนี่ครับ สามสายพันธุ์นี้ ถ้าว่าเรา เราน้ำเรามันไม่ค่อยดีนะน้ำไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะ แต่อย่าไปปลูกเด็ดขาดนะครับถ้าน้ำไม่ดีนี่อย่าปลูกเลยสิงคโปร์เหลืองสิงคโปร์โบราณเนี่ยนะ เหลืองสิงคโปร์โบราณเป็นอะไรที่ปลูกยาก ผมปลูกไว้ก็โอ้โหแห้งหมดเลยดูนะใบปลายแห้งหมดเลย ยิ่งตอนสายๆเนี่ยใบไม่อยากไม่น่าดูเลยมันจะไม่รอดนี่แหละ เช้าๆดูก็พอดูได้หน่อยนึง แต่พอสายๆหน่อยก็ดูไม่ได้เลย แห้งเดี๋ยวผมก็จะขึ้นน้ำอีกครับก็จะเอาน้ำมาลดนะครับ แต่น้ำประปานี่ครับลด ลดลดซะหน่อย นี่ครับดูพอถ่ายคลิปก็ให้ดูครับว่าคนอยากจะปลูกอะไรสายพันธุ์อะไรดีนะครับ ถ้าปลูกไปแล้วเนี่ยมันต้องดู ต้องดูว่าเราเนี่ยเหมาะกับอะไรนะครับแต่สิงคโปร์เนี่ยถ้าถ้ามีน้ำดีมันก็ดีนะครับถ้าเรามีน้ำรดนะ มันเป็นอ้อยที่ราคาจะค่อนข้างสูงหน่อยแต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่า ถ้าพื้นดินเราไม่อุดมสมบูรณ์ความชื้นเราน้อยเนี่ย ไม่เหมาะที่จะปลูกนะครับ ปลูกไปแล้วมันก็ต้อง ถ้าปลูกนิดๆหน่อยๆมันได้ครับสิบยี่สิบกอเนี่ยแต่ถ้าเราปลูกเป็นจำนวน หลายๆไร่เนี่ยมันต้องมีระบบน้ำครับระบบเอ่อต้องมีร่องทำร่องดีๆแล้วก็ ขึ้นน้ำให้มันดีๆเลยมันถึงจะมันถึงจะ ลำใหญ่ลำโตนะครับได้ขาย ถ้าเราแค่ไปปลูกเออแล้วปลูกทิ้งปลูกขว้างอ่ะมันก็ไม่ควรจะปลูกครับ ถ้าปลูกแล้วก็ต้องได้ผลผลิตอ่ะ นี่ผมก็พยายามมาลดเอาร้อนๆก็อุตส่าห์เอาน้ำมาลด ต้นละเล็กละน้อยก็ยังดีให้มันรอดนะ เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีครับมันก็ประมาณเนี้ย ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สิงคโปร์ ก็ปลูกปะปะปนปนกันไว้ในนี้ครับ บางกอก็แรงก็เหี่ยวนะครับ นี่ขนาดรดสองวันสามวันรดทีหนึ่งใบมันก็ไม่ไม่ค่อยพุ่ง มันไม่เหมือนอ้อย ไอ้พวกเนี่ยครับ เขียวลาวพวกอะไรเนี่ยมันโอเคอยู่นะ เหลืองเกษตรศาสตร์นี่ก็ใช้ได้อีกอีกสายพันธุ์หนึ่ง ถ้าคิดจะปลูกอ่ะมาถามผมทักได้นะครับ อยากจะปลูกเราระบบน้ำเราไม่เยอะนะเราจะควรจะปลูกอะไรดีนะครับ อ้อยคั้นน้ำเนี่ย ดูมันแห้งแล้งมากครับกล้วยผมหักหมดเลยครับ ดูกล้วยหอมนะครับนี่ ปลูกไม่อะไรต้นใบหมดแล้วโทรมแห้งหมดเลย นี่ต้นนี้ก็หัก ค้ำไว้ก็จะไม่อยู่ครับค้ำไว้ก็ไม่รอดนี่เครือนี้ เครือนี้พ่อจะได้กินมั้งมั้ง เริ่มจะแก่ก็เอาไว้รอว่ารอแก่แล้วหน่อย นะครับนี่ก็คือ จะย้ายออกไปก็ช่วงนั้นมันก็ ยังไม่อยากย้ายเพราะกะจะเอาหน่อครับก็เลยปล่อยไว้ก่อน ไปหาทำเลหาที่กัน ถ้าใครจะปลูกอ้อยนะครับ จะปลูกเพื่อเอ่อเป็นธุรกิจ ใช้คั้นน้ำเนี่ย มาถามได้ครับว่าอะไรดี ส่วนนี้ก็ได้ครับนี่ก็โอเคอยู่นะนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือหยกจีนนะครับ เขียวไต้หวันส่วน ด้านนี้ครับ อันนี้ก็เห็นไหมครับสุพรรณบุรีหนึ่งครับ ก็แตกกอเยอะดีเห็นไหมครับสภาพดินอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่ ที่ว่าถ้าว่าเราน้ำไม่ค่อยเยอะเราก็ปลูกได้ครับนี่กอก็ได้แตก แต่กอเยอะนะครับนี่ก็ยี่สิบสามสิบหน่อนั่นแหละเยอะ ส่วนพันธุ์อื่นก็อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็คือเหลือง มาเล เหลืองมาเลก็หนอนก็กินกอเยอะนะครับหนอนกินกอก็ ไม่ค่อยได้อะไรเนี่ยหนอนกิน หนอนมันกินแบบนี้มันข้อมันก็เสียก็เสื่อมไป บางคนก็อยากปลูกแต่ไม่รู้ว่าจะปลูกพันธุ์อะไรนะครับ ผมก่อนจะซื้อพันธุ์ผมไปผมก็แนะนำผมก็ถามเรื่องระบบดินระบบน้ำระบบอะไรต่างๆครับสอบถามก่อน ไม่ใช่เอาไปแล้วก็ปลูกไม่ได้เราก็เออ แห้งแล้งไม่มีน้ำก็ยังลำบากหน่อยนะครับ พยายามแนะนำกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งครับอันนี้ครับแล้งได้ดีเหมือนกันครับอันนี้ก็คือ เอ่ออ้อยนางนวลครับเหลืองนางนวลนะครับอันนี้ก็ทนแล้งได้พอสมควร นะครับแต่ที่แล้งทนแล้งดีที่สุดก็คือ อ้อยตัวนั้นนะครับสายน้ำผึ้งใต้นะครับทนแล้งได้ดี เนี่ยสายน้ำผึ้งใต้ ลูกกอนี้ครับ ผมก็ปลูกไว้จำหน่ายพันธุ์นะครับ เป็นพันธุ์อ้อยอ่อนซึ่งไว้ตัดทำพันธุ์ขายพันธุ์อย่างเดียว เอ่อพวกไอ้ที่ไว้คั้นก็อีกอยู่ส่วนต้นนึง ที่ว่าเอาไว้จำหน่ายพันธุ์ก็ปลูกไว้ อีกที่หนึ่งนี่ครับสายน้ำผึ้งใต้นะครับข้อมันถี่ๆนะครับนี่ นี่ถ้าใครมาสั่งผมก็จะตัดได้สามข้อตานะหนึ่งก้อนนะสามข้อตา สามสี่ข้อตาด้วยนะครับนี่ครับสายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ อันนี้เป็นกอกอจำหน่ายพันธุ์ครับ ใครอยากมาเอาก็สั่งก็ได้ครับอันนี้เป็นปลูกหน้านี้ได้เลยครับหน้าแล้งเนี่ยมันขึ้นอยู่ แต่ขอให้มีน้ำบ้างนะไม่ใช่ว่าแห้งจน แก๊กๆนี้ก็ไม่ได้มันก็ต้องมีน้ำให้เขาบ้างนะครับ มีความชื้นในดินบ้างมีอะไรบ้างให้ให้ให้เขาพอได้ มีหล่อเลี้ยงแต่ว่ามันก็จะ จะหากินได้ดีรากมันจะหากินดูดความชื้นได้ดีกว่าหลายๆพันนะครับ เอามาถ่ายดูนะครับนี่อ้อยแถวนี้ก็ผมก็ลอกกาบหมดแล้ว ลอกกาบไปแต่พื้นผมก็อาจจะรกๆหน่อยนะ ก็คือไว้ปกปิดเออ เอาไว้ปกความชื้นไว้ครับไม่ให้ไม่ให้ ความชื้นมันระเหยมาก บางวันว่างๆก็เอาน้ำมาหยอดโคนมันบ้างนะครับ พอได้มีความชื้น นี่ก็แถวนี้บริเวณนี้ก็พอจะเห็นมองเห็น อนาคตบ้างแล้วว่าจะเราจะได้คั้นนะนะ ก็รอมันแก่ก่อน บริเวณนี้ก็มีสองสามได้พันปนๆกันอยู่ ก็มาลอกกาบมาชมก็เออโอเคอยู่ ไม่ถึงกับขี้เหร่มากยอดก็ยังใบยังเขียวอยู่ นะครับใบเขียว หน้าแล้งอ่ะฝั่งเนี้ยใบยังเขียวอยู่เลย ความสมดุลในดินมันมีครับคือไอ้ตรงเนี้ย ก่อนหน้านี้มันก็เป็นแล้งๆเหมือนกันนะแห้งๆทีนี้ผมเอาขี้วัวมาลงเยอะครับประมาณสองร้อยกระสอบได้ผมลงในเนี้ย เอาขี้วัวมาลงมาลงมาลงลงหลายรอบอ่ะ ไม่ได้รอบเดียวนะผมมาลงทีสิบยี่สิบกระสอบรวมๆประมาณสองร้อยกระสอบได้ครับ มันก็เลยได้สภาพดินอย่างนี้ออกมา มันก็ดีใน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 ครั้งหลังๆนะครับแต่ช่วงแรกๆมันก็ ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่หรอก ตอนนี้มันก็ผ่านแล้วเหลือฝั่งนี้ครับยังต้อง ปรับปรุงอีกเยอะ ฝั่งนี้ผมก็ต้องปรับปรุงอีกเยอะอยู่ ซึ่งมันแห้งแล้งนะครับ ดูปลูกไว้แล้วมันแห้งหมดเห็นไหมครับ ต่างกันลิบลับเลย นี่แหละครับ คือว่าเราเราก็ต้องปรับปรุงไปนะ ไม่ใช่ว่าปลูกไม่ได้แล้วมันจะไม่ได้ตลอดนะครับ คือก็ปีนี้อาจจะไม่ได้ปีหน้าหน้าเราก็บำรุงต่อไป นะครับเราไม่ใช้เคมีผมก็กะว่าไม่ใช้เคมีครับ พยายามลงขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ขี้อะไรพวกนี้ครับเยอะๆก็คิดว่าในปีปีต่อๆไปมันจะได้ มันจะได้ดีขึ้น นะครับ คลิปนี้ก็ คุยกัน นะครับ พอได้หายคิดถึง เราทำคลิปเล่นๆไปนะครับ ผม สวัสดีครับ